สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวโดรนตัวใหม่ของช่องนิรนามเทรดเดอร์เป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ
อีกเดียว
ว่านะก็น่าจะเป็นแนวนี้แหละ
ใช่ไหม
yes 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 สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะฮะแล้ววันนี้ก็มาพบกับน้องเฟียสุดหล่อของเราวันนี้จะเป็นพระเอกนะฮะเพราะว่า
สวัสดีครับ
เราจะทำการรีวิวโดรนสืบเนื่องมาจากอะไรนะฮะน้องเฟียลองเล่าให้ฟังซิอาจจะเป็นโสตเขาเรียกว่าโสตนาฏกรรมโสตกนาฏเขาเรียกโสตอะไรวะโสต
โศกนาฏโศกนาฏครับ
โศกนาฏกรรมเออนะ
อ่า
ยากไปไหมวะอ่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโดรนที่น้องเฟียเคยใช้ครับ
ก็คือวันนั้นใช่ไหมพี่คือว่างๆไงเรามีมีคนอยากให้ไปถ่ายเรือแข่งให้อ๋อ
ว่างว่าง อ๋อเรือแข่งเหรอ
เรือแข่งเรือซิ่งเรือสองตอนเลยเราก็ไปเลยโหแล้วมันมีช็อตช็อตหนึ่งที่แบบเรือมันแข่งมาคู่กันเลยป
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ ครับ คือูเรือที่วิ่งวิ่งน้ำใช่ไหม
ดปูดเลย ใช่วิ่งวิ่งคู่น้ำมาเลยเรา
อ่ะ
แล้วก็ก็จะบินโฉบไปอย่างเงี้ยแต่จังหวะนั้นพอดีแบตเตอรี่เราเหลือต่ำไงเราก็แบบแหม
อ้าวแล้วมันไม่บินกลับมา
เราจะให้ดึงกลับมาก็ได้แต่ว่าเราอยากถ่ายช็อตนี้ก่อนไง
เอาให้สุด
เราต้องสุด
ต้องให้สุดอ่าแล้วเป็นไง
ใช่ เรียบร้อยพอเลยไปปั๊บมันกลับมาไม่ได้มัน
อ่า
landing ลงน้ำเลยจบเลย
อ้าวแล้วมันแล้วมันไม่ลอยน้ำเหรอ
มันไม่ลอยครับจมไปเลยครับ
ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณหมื่นเจ็ดน่าจะได้ครับ
นะคือเพื่อนรู้ไหมว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับอีกวันหนึ่งน้องเฟียมาหาผมเพื่อจะมาทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยผมก็ดูหน้าหมองๆผมก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้โดนหวยรับประทานมาเหรอนะฮะเขาบอกไม่ใช่หรอกแย่กว่านั้นอีกนะครับผมก็เลยไม่รู้คืออะไรนะฮะเมื่อมารู้ที่หลังว่าโดรนที่น้องเฟียเนี่ยเอามาใช้ถ่ายทำแต่ละคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันได้หายไปพังไปแล้วนะฮะผมก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้สิวะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายคลิปที่บ้านคุณกอล์ฟ
อืม
และบ้านคุณก๊อฟเนี่ยมันต้องมีบรรยากาศถ่ายแบบดงโดรนแบบบินรอบบ้าน
อืม
ไม่มีมันไม่ได้
ไม่ได้
เออมันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องจัดมาอีกสักหนึ่งอันตัวใหม่นะฮะใหม่เอี่ยมเลยนะฮะเป็นรุ่นอะไรฮะน้องเฟีย
อันนี้เป็น Air ดี เจ ไอ Air ทู ครับ
อืมมันแล้วมันดีกว่าอันเก่าไงอ่ะ
มันจะดีกว่าพวกความละเอียดแล้วก็ระยะบินไกลฮะ
อ๋อโอเคตกน้ำมันจมเหมือนเดิมป่ะ
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับ
อ้าว <laughs> แล้วตกน้ำแล้วมันหาเจอป่ะ
ก็ต้องอยู่ที่เราแล้วฮะ
<laughs> เออนะเพื่อนนี้ผมแซวเล่นนะฮะมันตกน้ำมันหายอยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าอย่างนี้เราเนี่ยทำการสั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็สั่งผ่านทางออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่
เออเร็วอยู่นะ
ครับ
ผมว่าโอเคนะเนี่ยวันนี้เพิ่งได้สดๆร้อนเพื่อนครับแล้วก็จะมาในวันนี้จะมา unbox ให้ดูนะฮะว่าไอ้โดรนตัวใหม่เนี่ยผมตื่นเต้นโคตรเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยมีเครื่องบินวิทยุบังคับของตัวเองที่ปกติถ้าเราเราไม่ต้องใช้โดรนนี่เราแบบขับเล่นแน่เบื่อเบื่อเซ็งๆอย่างนี้ได้ไหม
ได้นะฮะได้ได้ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยใฝ่ฝันมากนะเพื่อนนะสมัยผมไม่มีนะเว้ยเครื่องบินวิทยุบังคับเนี่ย
อืม
เออนะต้องลองดูเดี๋ยวไงให้น้องเฟียเนี่ยรีวิวดีกว่านะฮะว่า โดรนที่ตัวใหม่ที่เราได้มาไอ้ ดี เจ ไอ Air อะไรนะ
อ่า Air ทู ครับ
เออ Air ทูเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าเรามาดูกันฮะว่าเป็นยังไงฮะ
แกะเลยนะ
แกะเลยครับรออะไรฮะ นี่ฮะ
อืม
อือหือ
อืม
นี่ฮะ Mavic Air ทู นะครับใช่ไหมอ่านไหม Mavic อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าต่อเลยครับ
ไฟล์คอมไฟล์มอ combo อันนี้เป็น
อือหือ
เซต combo ของเขาเลย
ครับผมอืม
อ่ะ
อ่าตอนนี้ต่อไป โชว์
โชว์
แกะกันสดๆครับเพื่อนครับ
แบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่สำรองชุดแบตเตอรี่เขานะ
อ่ะแบตเตอรี่ครับ อ๋อนี่มีให้สองชุดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับมันแพ็ค
ปกติมันแถมไหมหรือยังไง
มันจะมีแพ็คซิงเกิลกับ combo ฮะ combo นี่คือมันจะครบชุดมันเลยจะมีแบตเตอรี่มีแท่นชาร์จมีกระเป๋าแถมไว้ให้
ครับ ครับผมอ๋อนี่คือเป็นชุด combo
อันใช่อันนี้คือเราพร้อมเล่นเลยยาวๆใช่ครับใช่
คือไม่จำเป็นจะต้องซื้ออะไรเพิ่มละจบเลยนะฮะอืมอย่างนี้นี่เองนะครับ
แต่ก่อนเราบินทีนี้เราก็ต้องไปชาร์จแบตทิ้งไว้ก่อนครับพี่
ครับ อ๋อ เดี๋ยวคือตอนนี้นี่เรา
<laughs>
unbox เรียบร้อยแล้วถูกไหมแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเฟียเนี่ยเก็บบรรยากาศภาพหน้าตาของบนเครื่องบนอากาศด้วยว่าโดรนมันถ่ายยังไง
ใช่ครับใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันฮะตอนนี้ขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะหลังจากที่เราได้ทำการชาร์จแบตประมาณกี่ชั่วโมงน้องเฟีย
สามชั่วโมงครับพี่
ประมาณสามชั่วโมงนะฮะแต่ว่ากว่าเราจะต้องรอเวลาให้มันบรรยากาศชิลๆนะฮะก็อาจจะใช้เวลาวันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันอันนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะฮะอากาศยานจะบินลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องเฟียรีวิวดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะจัดไปตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
มา
อย่ามาตกต่อหน้ากล้องนะเว้ยอ่ะลองดูดิอ่ะเป็นไงฮะอืม เฮ้ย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 เจ๋ง โอ้สุดยอด โอ้
ดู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  โอ้โหจอไม่ชัดเลย
โอ้โห นะฮะ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้โห บ๊ายบายกลับมาด้วยนะ โอ้โหสูงอะ
สูงนะ
สูงมาก
โอเคใช้ได้
เออ เดี๋ยวให้น้องเฟียถ่ายบรรยากาศรอบบ้านดีกว่านะครับแล้วก็ บรรยากาศผมออกกำลังกายวิ่งอะไรเนี้ยสารพัดอย่างนะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง นะน่าจะ น่าจะดูดีกว่าตัวเก่านะฮะน้องเฟีย
ใช่ครับใช่
นะครับเดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเป็นยังไงฮะตอนนี้มันบินไปถึงไหนแล้วฮะ
นี่ โอ้ไปนู่นแล้วไปเขาลูกนู้นแล้ว
มันข้ามจังหวัดไปแล้วฮะ
คือปกติเนี่ย เวลาพี่นี้วิ่งเนี่ยสิบกิโลนี่คือใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงนิดๆฮะ
นี่ไงโดรนตัวนี้นี่เราบินไปที่ความเร็ว
อือหือ
อ่าแปดสิบกิโลเมตรได้แล้วมั้งเป็นร้อยแล้ว
โอ้โหสุดยอด
น่าจะน่าจะประมาณนี้ครับ
โอ้งั้นเอาไปกรุงเทพเลยได้ไหมฮะบินไปกรุงเทพเลยได้ไหมฮะ
แบตไม่พอครับพี่
<laughs> แบตไม่พอสัญญาณมาถึงแล้วฮะ มันได้กี่กิโลไม่รู้ตัวนี้
อ่ะตัวนี้ได้ประมาณสิบกิโลครับสิบกิโล
โอ้จัดไปจัดไป
ได้น่าจะพอๆกับระยะที่พี่นิวิ่งเลยฮะ
อันนี้ผมวิ่งน้องเฟียก็อยู่บ้านผมถ่ายได้เลยดิไม่ต้องวิ่งตามก็ได้ดิ
ได้เลยครับได้เลย
จัดไป
แต่อาจจะต้องไปตามเก็บโดรนทีหลังฮะ
แต่ให้มันตกลงมานี่บอกผมด้วยนะผมจะรับทันนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้จะเช็คระยะก่อนนะครับว่าจะประมาณเท่าไหร่
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้คือถ้ามันเกินระยะมันจะเป็นยังไงฮะน้องเฟีย
มันมันจะภาพตัดฮะแต่มันจะเตือนก่อนครับ ก่อนที่จะเกินระยะ
แล้วมันจะมันจะกลับมาไหมหรือว่า
มันจะกลับเองครับคือถ้าเกิดว่ามันขึ้น take off ตรงไหนเนี่ย
อืม
มันก็จะล็อกจำตรงนั้นแล้วขึ้น
จำตรงนั้น
อันนี้เหมือนอ่าสัญญาณเริ่มจะขาดแล้ว
ก็ว่านะฮะ
ให้สัญญาณมันขาดดูใช่
สุดๆอ่าอ่า
ให้มันสุดๆดู อยากรู้ว่ามันจะกลับมา take off ไหม
ครับผม ลองดูฮะไม่เป็นไรฮะยังอยู่ในระยะประกันอยู่นะฮะ ถึงมันตกตอนนี้ก็ยังทำเอาเรื่องทำประกันคืนได้อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่
โอเคจัดไปลองเลยฮะลองเลย
ดูเลยว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน
อืม
แต่ว่าตามกฎหมายเนี่ยโดรนเนี่ยเอ่อผู้ผู้บินเนี่ยควรจะเห็นเห็นตัวโดรนใช่ครับใช่
อ๋อเป็นกฎหมายใช่ไหมครับ อืม
ถึงแบบตัวโดรนเราจะบินได้แบบเป็นสิบยี่สิบกิโลก็จริงแต่ว่าควรจะเห็นคนที่บินเนี่ยควรจะเห็นโดรนอยู่
อืมมันเป็นมันเป็นระยะที่เขากฎหมายกำหนดไว้ด้วยนะครับอืม
ใช่ครับใช่ใช่ครับยิ่งประเทศเราจะเข้มงวด เรื่องนี้มาก
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวบินเข้าไปค่ายนู่นค่ายนี่งานจะเข้าเอานะฮะ
ใช่ฮะ
เออ
อันนี้อ่าสัญญาณเริ่มเริ่มขาดแล้ว
อื
แต่ก็อันนี้ก็
ม
อ่าหยุดที่ทางเข้าเกือบจะทางเข้าวัดแล้ว
อืมครับผม อ่ะ ตอนนี้มันจะบินกลับมาเองไหมฮะ
อ่า อืม นี่มีปุ่ม turn to home
อ๋อ
กลับจุดขึ้นอ่า
อ๋ออย่างนี้
เรียกกลับเองเลย
ไอ้ยะ อันนี้มีระยะเวลามันใช้แบบต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้ได้กี่นาทีฮะ
อ่าสามสิบสี่นาทีครับตัวนี้
อ๋อประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับใช่
แล้วก็เผื่อไว้สักยี่สิบห้านาทีก็พอ
ใช่ฮะเราก็ต้องดูแล้วเราไปเนี่ยประมาณเนี่ยมันต้องคำนวณว่า เออเราไปแล้วเราจะกลับได้ไหม
อืม
ไม่ใช่แบบเราเวลาบินเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ไงผมก็บิน
ตีตั๋วเที่ยวเดียวเลยฮะคุณเฟีย
ไปเลยอยากอยากรู้ไปได้แค่ไหน
<laughs> ไปยาวเลย
แบตไม่พอ
โอ้นะฮะ
ทุกวันนี้ก็เลยได้เล่นน้ำไปแล้ว
โอ้โหนะฮะ มันเกิดมาเพื่อดำน้ำมากกว่าบินฮะ
นี่เราก็ปล่อยบินกลับมาเองได้เลยฮะ
อืม เป็นไงครับเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปรีวิวโดรนตัวใหม่ของช่องนิรนามเทรดเดอร์นะฮะนั่นก็คือยี่ห้ออะไรนะฮะ
ดี เจ ไอ Mavic Air ทู ฮะ
ดี เจ ไอ Mavic Air ทู นะฮะก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับแล้วก็ลองดูนะฮะว่าโดรนตัวนี้จะสามารถถ่ายทอดภาพเรื่องราวต่างๆในคลิปถัดไปของนิรนามเทรดเดอร์เป็นอย่างไรฮะถ้าเทียบกับตัวเก่าที่เพิ่งหายไปนะครับโอเคฝากเป็นกำลังใจให้กับโดรนตัวนี้และก็น้องเฟียนะฮะสำหรับการทำช่องนิรนามเทรดเดอร์แบบ
ครับ
Vlog นะครับถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมน้องเฟียและนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับแล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับสวัสดีครับ